นี่คือต้นไม้ที่ฉันรัก ว่านนกคุ้มออกดอกแล้ว เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนกคุ้มออกดอก อันนี้ว่าน กุมารทองหรืออีกชื่อหนึ่งว่านแสงอาทิตย์ งดงามมาก ต้นใหญ่มาก อันนี้คือสวนหย่อมของฉัน พริกก็มี กระบองเพชรก็มี ว่านงาช้าง นาคราช สวยงาม ความสุขเล็กๆ ของยายแม่ลูกอ่อน ยายนางแม่ลูกอ่อน อีกฝั่งก็มี คุณนายตื่นสาย ว่านเศรษฐี อ่างเลี้ยงปลา เลี้ยงไว้ให้หลานน้อยดูคิน สวยงาม ตามท้องเรื่อง เพิ่นก็มี สวยงาม